ไปครับไปกำลังเตรียมตัวครับไป ไปกัน นี่ได้แล้วครับปลาตัวแรกครับเอาแล้วงานนี้อ้าวลุย <laughs> อ่ะปลดปลดปลด ใส่แดงด้วยเฮ้ยยกเทียบกับหน้าดิยกเทียบกับหน้าดิ เฮ้ยเอาหัวขึ้นสิ เออ ดูดิ ข้าง หน้าเหมือนปลาเลยอ่ะ โอเค
หน้าคนยังหน้าใหญ่แล้วปลายังขนาดนี้ นั่งมาด้วยเลย
นะ ถ้าจะอ้วกบอกอ่าจะถ่ายลง TikTok ถ่ายลง TikTok เลยหนึ่งสองสาม action พุ่งเลยธรรมดานะเนี่ย หุย ฮะ อ๋อผมย่างอยู่ เสียยี่ห้อหมดเลยเอาปลาเก๋าไปย่าง เรียบร้อยแล้วครับมา ดูปลาเก๋าแล้วครับกรอบนอกนุ่มใน ข้างในเนื้อ ไปครับ วันนี้เราจะพา FC เราไปสัมผัสชีวิตทะเลนะครับ กำลังเตรียมพร้อม ครับ FC เรามาจากบ้านเหนือนะครับพะเยาเจ้าเจ้าเจ้า นะครับ อยากรู้มันต้องลอง อืม เดี๋ยวพาไปอ้วกใส่ทะเล อืม <laughs> จะได้หายสงสัยสักที อ่า ไปครับเดี๋ยวเราจะนั่งนะครับเร็วๆไปต่ออีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปที่เรือ ไปครับเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกัน ใคร ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอ้วกไม่อ้วกเดี๋ยวตามกันไปครับนี่สู้ไม่สู้ ฮะ สู้ไหมสู้ไหม ไอ้ไอ้จะอ้วน สู้ไหม
ไม่สู้ก็ไม่ไปหรอก
ไปเขาไหมเนี่ย ฮะ ไปไหมไป อ่าไป เออ ไปอ่ะดึงไว้จับไว้จับไว้จับไว้ ไปครับไปสัมผัสกัน อ่ะ ไปลงไปลงไปลงไป
ทะเลจะเต็มไปด้วยอ้วกของพวกเราวันนี้
ไปลงไป อ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวพา FC ไปเที่ยวสักพักหนึ่งครับนะเดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะเมาไม่เมา นะครับมาเยือนถึงถิ่น ไปกันเลยครับ ไปครับไป กำลังเตรียมตัวครับไป ไปกัน ครับตอนนี้เราออกกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปสัมผัสชีวิตทะเลนะครับจาก FC เมืองเหนือนะครับ ไป ไปลุ้นกันใครจะอยู่ใครจะไป
ไปสู้สู้
<laughs> ไป นี่ นี่ได้แล้วครับปลาตัวแรกครับเอาแล้วงานนี้อ้าวลุย <laughs> อ่ะปลดปลดปลด ใส่แดงด้วยเฮ้ยยกเทียบกับหน้าดิยกเทียบกับหน้าดิ เฮ้ยเอาหัวขึ้นสิ เออ ดูดิ ข้างๆหน้าเหมือนปลาเลยอ่ะ โอเค
หน้าคนยังหน้าใหญ่แล้วปลายังขนาดนี้
นั่งมาด้วยเลย
เออ
มา
เป็นยังไง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฮะ ฮะจะเมาแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
จะได้รู้จะได้รู้ว่านั่งเรือ มันเป็นแบบไหนมันเป็นแบบนี้ไหมมันมันจะสนุกไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนลงเรือเล็กนะยิ้มแย้มโอ้โห
เออ เบิกบาน
เบิกบาน
เออ
พอลงเรือใหญ่เสร็จปุ๊บนิ่งเลยคราวนี้
อืม
ไม่คุยไม่จากับใครละ
ถ้าจะอ้วกบอกนะ ถ้าจะอ้วกบอกอ่าจะถ่ายลง TikTok
ไปทางไปทางเบ็ดอะไปทางเบ็ดเลยจะได้ไปทางปลา
ถ่ายลง TikTok เลยหนึ่งสองสาม action พุ่งเลย นะครับมาสัมผัสชีวิตทะเลครับแป๊บหนึ่งอืมเดี๋ยวเราก็จะหาปลาไปย่างข้างบนได้แล้วนี่ โอ้โหมาแป๊บเดียวเอง มีเวลาเยอะๆเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ค่าน้ำมันแล้ว
เออ ลองมาดูว่าชีวิตทะเลมันเป็นแบบไหน เหมือนดูในคลิปไหมเราต้องมาสัมผัสเอง ไอตอนตอนเขาอ้วกใส่ทะเลอ่ะเขาไม่ได้แสดงนะเขาอ้วกจริงๆนะ เออไม่ต้องเรียนแบบเขาก็ได้นะ อืม
ไม่มีถุงนะ
อืม
บนเรือ
ตามใจเลย
ตามใจเลย
เออตรงใจเลยเลี้ยงปลาไปในตัว อืมเอ้ย
มาแล้วโอ้โห
เอาละจะโบะจะโบะ
โอ้
เรียบร้อยหลุดวัดแรงเหลือเกิน
วัดต้องต้องค่อยๆกระตุก ต้องค่อยๆกระตุก
เออ ไหวไหม
จอง
คิดว่าไหวไหม
บอกแล้วจอง
ไหวอยู่นะได้อยู่เอา นี่แหละสัมผัสชีวิตในเรือแหละเป็นแบบนี้แหละ
จอง
เห็นไหม ไอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
โอ้มาแล้ว
เฮ้ย
ลงกันได้
<laughs>
อยากสิเว่า
บอกว่าหลาย
จะบอกนะนี่เดี๋ยว
เออ
ขอตั้งวัน
เอาหาปลาไปย่างครับเดี๋ยวเราก็จะไปต่อบนระเบียงบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ และแล้วไข่เราก็แตกโป๊ะ
ปฏิโป้เตี๋ย
โอ้โหผลิตผลงานน่าดูโอ้ย
โอ้ยบอกว่าไทยนั่นแหละ
เอฟ ซี เราครับ เอฟ ซี เรานะครับสัมผัสทะเลครั้งแรกครับมา ตกปลาไม่เป็นก็ต้องเป็นเอาให้เป็นเราเนี่ย เราแค่มาสัมผัสนะครับไม่ได้ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมากมายนะครับ หาปลาไปย่าง บนบ้านริมน้ำนะครับ เป็นไงครับสนุกไหมครับ เริ่มสนุกยัง อืมเมายังครับ จะอ้วกแล้ว เน้นอยู่อย่างเดียวว่าจะอ้วกแล้วจะอ้วกถ้าจะอ้วกบอกนะนับหนึ่งสองสามแล้วพุ่งเหลาเลยเดี๋ยวจะถ่ายลง TikTok นะ
อ้วกเมื่อไหร่เราก็กลับไปนั้นอ่ะอาชิต
<laughs> เอาไอเขียดใช่ไหม
อ้วกอ้วกเมื่อไหร่เราก็วนกลับไปนั้นแหละ ยังไม่ให้อาหารปลาแปลว่ายัง
มาทั้งทีต้องเลี้ยงปลาด้วยเนาะ
ไม่ ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ เรียบร้อย
เขาจอดที่
อยู่อยู่
นี่ทำมาสิติ๊ก
เรียบร้อยรูด
โอ้ยอุ้ย
เฮ้ย คุยกับเขาได้แล้วเว้ย
ยังยัง
นับภาษาอะไรแค่ปลาทะเลนะ
ยังยังยังพี่อันยังใหญ่กว่า
<laughs> เหลือแต่เอาแห่มาเนาะ
ต้องทำลายสถิติก่อนนะ
<laughs> เมาก็ เมาไว้น่ะ
เมาครับ
เริ่มเมาแล้วล่ะ
เมาแล้ว
เออ เอางั้นเราก็อ๋อปลายกเดี๋ยวเราก็ไปต่อบนเนาะ
ไปไปไป
นั่ง ปลาย่างกิน
พอได้
บนระเบียงบ้านดีกว่า
มาแป๊บเดียว
นี่แหละแค่นี้ก็โอ้โหแป๊บเดียวเนาะ
โอ้โหเต็มเลยอืม
เออเดี๋ยวเราไปต่อกันระเบียงบ้านดีกว่าที่ทางบ้านครับเนาะ
ไม่ธรรมดา ดีเลย
อันนี้มาออเดิร์ฟก่อน เรามาแบบไม่ได้ตั้งใจเนาะแค่อยากจะรู้เฉยๆ
เนี่ยแค่
นะครับเรือก็จอดอยู่แค่นี้เอง นะครับ จอดอยู่หน้าบ้านเรานี่เองนะครับ
นี่ขนาดมาแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเต็มเลย
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันบนระเบียงบ้านนะครับไปไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนฝั่งกันแล้วนะครับมาต่อกันที่ระเบียงบ้าน นะครับนะครับได้ปลาเก๋าก่อนขึ้นมานะครับ เราก็จะมาย่าง อันที่จริงปลาเก๋าต้องต้มยำ แต่เอาไม่เป็นไรครับ อยากย่างก็ย่างนะ แต่อันที่จริงต้มยำน่าจะอร่อย นะครับคันเบ็ดที่เรานำลงไปตกกันเมื่อกี้ครับ นะ ไว้ตกปลาเล็ก นี่ทำครัวไว้แล้วครับนะก็จะมีหมึก นะครับย่างหมึกกิน นะครับ นี่ครับ ระเบียงบ้านของเรานะครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ตามมาเรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้หมึกย่าง ย่างนะข้าวเหนียว นะครับอ่ามีหน่อยแล้วชิมลางหน่อยนึงครับ แก้เมาแก้เมาจะต่อกันด้วยระเบียงบ้านครับ รอให้น้ำขึ้นเยอะๆก่อน นะครับ โปรดยังเล่นน้ำอยู่เลยครับ เนาะ นี่ครับชีวิตบน บ้านริมน้ำนะครับโอ้โหเผลอแป๊บเดียวเอาไม่ไหม้นะครับไม่เป็นไรครับเราย่างปลาทั้งเกล็ดอยู่แล้ว กรอบนอกนุ่มในอยู่แล้วครับเผลอแป๊บเดียว <laughs> เอาไม่ไหม้นะครับ อยากย่างก็ย่างครับปกติถ้าเป็นผมผมจะชอบพอดีน้องก็บอกว่าอยากกินปลาเก๋าย่างลองดูอ่ะจัดไปครับเนาะ ย่างก็ย่างถ้าถ้าเมนูจริงๆก็ปลาเก๋ามันต้องต้มยำ จะย่างก็ย่างครับอ่ะลองดู ย่างอยู่ เสียยี่ห้อหมดเลยเอาปลาเก๋าไปย่าง
ดีแล้วดีแล้ว
ฮะ ไม่มันต้องต้มยำจะอร่อย ย่างเนื้อมันแห้ง เรียบร้อยแล้วครับมา ดูปลาเก๋าแล้วครับกรอบนอกนุ่มใน ข้างในเนื้อขาวจั๊วะ นะครับโอ้โห ดูครับดูดูดู บรรยากาศบ้านริมน้ำครับโอ้โห นะครับ ลองดูครับโอ้โหขาวโบ๊ะ เดี๋ยวจะกิ้มอ่ะนี่นี่ เนื้อโอ้โหฉีกเหมือนเนื้อไก่เลย นะครับ ว้าวว้าวว้าว จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แซ่บเวอร์ มาครับ FC ทางบ้าน อืมอือหือ หวานเจี๊ยบ